สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด พลังประชารัฐชูบิ๊กป้อม เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ลั่นยังมีเสียงสวช่วยหนุน มั่นใจเป็นรัฐบาลแน่ หนึ่ง ตุลาคม นายวีรกรคำประกอบ สสนครสวรรค์กล่าวถึงแนวทางการเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐในการเลือกตั้งสมัยหน้า ภายหลังศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้การนับวาระดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นได้ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่าการเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐในการเลือกตั้งรอบหน้าเชื่อว่าจะเสนอรายชื่อให้ครบทั้งสามรายชื่อไม่เสนอแค่ชื่อเดียว โดยจะเสนอชื่อทั้งพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐส่วนอีกคนกำลังพิจารณาอยู่ นายวีรกรยังกล่าวต่ออีกว่าทั้งพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรต่างเป็นที่ชื่นชอบของประชาชน จำนวนมากต้องดึงคะแนนนิยมแต่ละคนมาช่วยทำคะแนนให้กับพรรค แม้จะบอกว่าพลเอกประยุทธ์มีคนไม่ชอบเยอะ แต่มีแฟนประจำเยอะพอสมควรส่วนการหาเสียงถ้าชาวบ้านถามว่าจะเสนอใครเป็นนายกจะบอกอยู่ว่า ในสามคนที่เสนอชื่อมา พรรคเพื่อไทยรอบที่แล้วก็เสนอสามชื่อก็ไม่มีใครถามว่าจะเอาใครเป็นนายกนายวีรกรกล่าวอีกว่าอย่างไรก็ตามเมื่อถึงตอนเสนอชื่อนายกเพื่อโหวตในสภานั้นคงต้องเสนอชื่อพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเพราะพลเอกประยุทธ์เป็นนายกต่อได้แค่สองปีอาจให้พลเอกประยุทธ์เป็นรองนายกหรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยืนยันการเลือกตั้งรอบหน้าสามปอยังไปด้วยกันเพราะพลเอกประยุทธ์เล่นการเมืองไม่เป็น คนเล่นการเมืองคือพลเอกประวิตรคนเดียวส่วนพลเอกประยุทธ์นั้นเป็นฝ่ายบริหารไม่เล่นการเมืองไม่สุงสิงกับสสปราศัยไม่เป็น พรรครวมไทยสร้างชาติที่คิดว่าพลเอกประยุทธ์จะมาอยู่ด้วยคงจะแห้วพลเอกประยุทธ์ไม่มาร่วมหัวจมท้ายด้วยแน่เพราะเป็นนายกได้อีกแค่สองปีจะมาชูพลเอกประยุทธ์ได้อย่างไร ความคืบหน้าล่าสุดเพื่อไทยคาดพรรคร่วมรัฐบาลแตกหักหนักปมกฎหมายกัญชาหลังเอเปกลุ้นยุบสภา หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงกรณีที่พรรคร่วมฝ่ายค้านเตรียมยื่นญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไปโดยไม่ลงมติตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งห้าสอง ว่าจะต้องดูไทม์ไลน์ให้เหมาะสมโดยจะทำไปเพื่อส่งสัญญาณไปยังรัฐบาลว่ารัฐบาลทำงานผิดพลาดและเป็นการแนะนำให้ข้อเสนอแนะกับรัฐบาลด้วย เมื่อถามว่าประเมินแล้วจะไม่เกิดอุบัติเหตุทางการเมืองก่อนการยื่นญัตติใช่หรือไม่ คุณประเสริฐกล่าวว่า อุบัติเหตุทางการเมืองคือยุบสภาอย่างเดียวจะเป็นเรื่องของความไม่เป็นเอกภาพ ของพรรคร่วมรัฐบาลที่เกี่ยวกับการโหวตกฎหมายสำคัญโดยเฉพาะร่างพรบกัญชาที่ฝ่ายรัฐบาลโหวตไปคนละทิศคนละทางดังนั้น หลังการประชุมเอเปกอะไรก็เกิดขึ้นได้ เมื่อถามว่านายกรัฐมนตรีจะยกเหตุผลใดมาใช้เพื่อยุบสภา คุณประเสริฐกล่าวว่าเหตุผลที่จะสามารถนำมายุบสภาได้คือสภาเดินหน้าไม่ได้เช่นพรรคร่วมรัฐบาลถอนตัวจากการเป็นรัฐบาล หรือกฎหมายการเงินไม่ผ่านสภาแต่ตนคิดว่าในช่วงปลายสมัยการประชุมสภาจะเป็นช่วงเวลาที่แต่ละพรรคการเมืองจะช่วงชิงความได้เปรียบโดยเฉพาะพรรคร่วมรัฐบาลซึ่งร่างพรบกัญชาที่พรรคภูมิใจไทยเสนอรอเข้าสู่ที่ประชุมสมัยหน้าจะเป็นตัวแปรหนึ่งที่อาจจะทำให้เกิดความขัดแย้งมากขึ้น ความคืบหน้าล่าสุดบทวิเคราะห์การเมืองชนะกฎหมายแพ้การเมือง คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญประยุทธ์แปดปีเริ่มนับจากวันประกาศใช้รัฐธรรมนูญที่จริงไม่ผิดคาด และมีเหตุมีผลทางกฎหมาย แต่ความไม่ชอบธรรมทางการเมืองเนื่องจากรัฐประหารสืบทอดอำนาจและใช้อำนาจกดขี่บีทาทำให้เกิดแรงต้านทั้งฝ่ายค้านนักวิชาการอาจารย์กฎหมาย ประชาสังคมวงเล็บกระทั่งจตุพรพรหมพันธ์พันธมิตรล้อมรวมกันได้ทำให้โจทย์กฎหมายง่ายๆกฎหมายมีผลบังคับใช้ นับตั้งแต่วันประกาศใช้ซับซ้อนขึ้นทันใด ใช้เวลายืดเยื้อสามสิบแปดวันตอบอย่างไรสังคมก็ไม่ยอมรับ นอกจากตกเก้าอี้สถานเดียว แปดปีเริ่มนับเมื่อไหร่นับตามจริงหรือนับเพื่อใช้กฎหมาย ถ้านับตามจริงเด็กอมมือก็ตอบได้แต่ถ้านับเพื่อใช้กฎหมายก็ต้องนับเมื่อมีกฎหมาย นี่เป็นหลักทั่วไปและเป็น common sense ทางกฎหมาย สมมุติเช่น เป็นประธานบริษัทมาสองปีกรรมการออกระเบียบใหม่ต่อไปเป็นได้แค่สี่ปี นับเมื่อไหร่ก็นับตั้งแต่ วันออกระเบียบใหม่หรือเป็นข้าราชการตำแหน่งผอ.มีกฎใหม่เป็นได้แค่สี่ปีก็นับตั้งแต่วันที่มีกฎใหม่ศาลแพ่งศาลปกครองใช้ common sense นี้ สมมุติประเทศสารขันมีนายกจากการเลือกตั้งโดยชอบธรรม เป็นมาสามปีมีการยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่โดยสสรกำหนดให้นายกดำรงตำแหน่งได้แปดปีจะเริ่มนับเมื่อไหร่ในทางปฏิบัติสังคมจะถกเถียงตั้งแต่ตอนร่าง นับย้อนหลังไหมนับไม่นับก็ต้องเขียนในบทเฉพาะกาลไม่ใช่ประกาศใช้รัฐธรรมนูญแล้วสสรมาตั้งวงกินข้าวเบิกเบี้ยประชุมเพิ่มคำอธิบายภายหลัง ว่าโดยหลักกฎหมาย หลักความชอบธรรม เป็นธรรม ทั้งนักกฎหมายและสังคมส่วนใหญ่จะเห็นพ้องต้องนับใหม่ กฎเกณฑ์ที่กำหนดใหม่ ไม่ควรกระทบผู้ดำรงตำแหน่งอยู่ก่อน แต่นั่นไม่ใช่ประยุทธ์ เพราะประยุทธ์ไม่ชอบธรรมตั้งแต่วันแรก ไม่ชอบธรรมแม้แต่วันเดียว รัฐธรรมนูญก็ถูกยัดเยียด ประชาชนไม่มีส่วนร่วม ไม่สามารถตั้งคำถาม ไม่มีการถกเถียง กรท.ทำงานแบบลวกๆ ทิ้งปมไว้เลี้ยงข้าวต้มกันภายหลัง อันที่จริงถ้าเทียบใกล้เคียง ก็มีกรณีประธานศาลปกครองสูงสุด แก้กฎหมายเมื่อปี หกสิบ ให้มีวาระ สี่ ปี แต่เขียนบทเฉพาะกาลไว้ชัดเจนให้เริ่มนับตั้งแต่ กฎหมายประกาศใช้ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ปิยะ ปตังทา ซึ่งเป็นประธานตั้งแต่ปี ห้าเก้า จึงครบวาระเมื่อ ยี่สิบหก กันยายน หกสี่ ความคืบหน้าล่าสุด เลขาครป.ชี้ ประยุทธ์รอด ประเทศพัง จับตาความขัดแย้งขยายวง เชื่อนายกเร่งยุบสภา นายเมธามาศขาว เลขาธิการคณะกรรมการรณรงค์เพื่อประชาธิปไตยหรือครป.ให้ความเห็นภายหลังคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญว่า ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ไปต่อ ว่าการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญจะนำไปสู่ข้อถกเถียงสังคมอย่างกว้างขวางต่อไป การตีความตรงตามลายลักษณ์อักษรมาตรา สองหกสี่ จะอธิบายในห้องเรียนกฎหมายมหาชนของคณะนิติศาสตร์ในมหาวิทยาลัยทั่วประเทศได้อย่างไร นักกฎหมายที่เคยออกมาเตือนพลเอกประยุทธ์จะต้องประท้วงหยุดการเรียนการสอนหรือไม่ ส่วนประชาชนจำนวนมากที่ไม่เห็นด้วยกับคำตัดสินและตั้งข้อสังเกตว่าเป็นการช่วยเหลือกันหรือไม่นั้นก็คงจะมีการจัดการชุมนุมกันอย่างต่อเนื่องนายเมธามาศขาวกล่าว นายเมธายังกล่าวอีกว่านอกจากนี้ศาลรัฐธรรมนูญอาจกลายเป็นคู่ความขัดแย้งทางการเมืองของสังคมไปด้วยตนเชื่อว่าจะนำไปสู่ความขัดแย้งรอบใหม่ได้ไม่ต่างจากคดีความในอดีตที่มักใช้ทำลายคู่ขัดแย้งทางการเมืองของผู้มีอำนาจและประชาชนบางกลุ่มนั้นอาจจะถือว่าเป็นคำวินิจฉัยสองมาตรฐานได้หากมีการเปรียบเทียบกับคดียุบพรรคการเมืองและตัดสิทธินักการเมืองในอดีต อย่างไรก็ตามตนเห็นว่าการเคลื่อนไหวของ เก้าสิบเก้า พลเมืองและปัญญาชนที่ผ่านมาได้ทำให้ความชอบธรรมของพลเอกประยุทธ์ทรุดโทรมลงไปอย่างมากจากหลักคุณธรรมจริยธรรมการดึงดันที่จะอยู่ต่อไปในอำนาจได้ทำลายความชอบธรรมของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ลงแล้ว ซึ่งเชื่อว่าพลเอกประยุทธ์คงจะเร่งเวลายุบสภาในเวลาอันใกล้นี้อย่างช้าที่สุดก็คงจะหลังประชุมเอเปกตามแผนเดิม แต่ความขัดแย้งที่จะขยายตัวอาจไม่อนุญาตให้อยู่ได้นานเพราะสถานการณ์ทุกอย่างได้เปลี่ยนไปแล้วความคืบหน้าล่าสุดชวนหลีกภัยเชื่อไม่เกิดสุญญากาศแน่หากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยในทางลบปมประยุทธ์แปดปี เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีที่รัฐสภานายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรให้สัมภาษณ์ถึงวันที่ สามสิบ กันยายนนี้หากศาลรัฐธรรมนูญนัดอ่านคำวินิจฉัยวาระนายกรัฐมนตรี แปด ปีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหากเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองสภามีการเตรียมการอย่างไรไว้หรือไม่ว่าเรื่องนี้น่ะ มีข้อกฎหมายกำหนดไว้อยู่แล้วไม่มีอะไรพิเศษแต่อย่าเพิ่งพูดอะไรก่อนรอให้ศาลตัดสินก่อน เมื่อถามว่าช่วงนี้ปิดสมัยการประชุมสภาหากต้องเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ต้องทำอย่างไรนายชวนกล่าวอย่าเพิ่งไปสมมติเลยศาลยังไม่ตัดสินไว้ดูพรุ่งนี้เชื่อว่าจะไม่เกิดสุญญากาศทางการเมืองหากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยในทางลบ เมื่อถามว่าสภาจะส่งตัวแทนไปฟังคำวินิจฉัยหรือไม่ นายชวนกล่าวว่าสภาต้องมีตัวแทนไปเนื่องจากเป็นผู้ร้องเพราะมีสสร้องมา และสภาก็ส่งไปยังศาลรัฐธรรมนูญให้ตนได้เซ็นมอบอำนาจให้ฝ่ายกฎหมายไปแล้ว